ชาดัดสูงๆแบบนี้ตัดยังไงวันนี้ผมจะมาทดลองการตัดชาดัดที่มีความสูงขนาดนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ สวัสดีครับทุกๆคนที่นี่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ข้างหลังของผมนี้คือชาดัด หรือว่าหลายๆคนเรียกว่าชาฮกเกี้ยง ที่มีความสูงมากกว่า สอง เมตร หรือประมาณ สอง เมตรนะครับ ถ้าเกิดผมยืนใกล้ๆอย่างเงี้ยทุกคนจะเห็นเลยว่า สูงกว่าผม ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สอง เมตร สอง เมตรนิดๆนะครับ การตัดชาดัดสูงๆแบบนี้จะตัดยังไง เราใช้อะไรในการตัด เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าวันนี้ผมใช้อะไรในการตัดชาดัดที่มีความสูงขนาดนี้สำหรับเครื่องมือที่ผมจะใช้ตัดชาดัดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องตัดแต่งกิ่งไม้ หรือว่าแต่งพุ่มไม้แบบที่มี ขานะครับ ที่มีขาที่มันสามารถยืดและสูงได้ลักษณะแบบนี้เลย ตัวนี้ตั้งแต่ฐานจนถึงปลายใบมีดหากไม่แยกขาออกไม่ได้ดึงขาออกมาจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ เราสามารถดึงขาของเขาออกมาได้จนเขามีความสูงมากกว่า สองเมตรห้าสิบ เซนหรือเกือบ สาม เมตรนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าวิธีการตัดของผมผมตัดยังไง ตัดยากง่ายขนาดไหน ต้องบอกเพื่อนๆกันนะครับว่าชาดัดเป็นพืชที่โตเร็วเป็นไม้ชนิดแบบพุ่ม เราสามารถเอามาทำเป็นรั้วบ้าน หรือว่าแต่งเป็นพุ่มไม้ประดับบริเวณบ้านได้ แต่ของผมเลือกที่จะเอามาทำเป็นรั้วความยาวของชาดัดที่ผมมีรั้วตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบ เมตร ความสูงก็ สอง เมตรสำหรับทุกอัน ชาดัดพวกนี้มีอายุอยู่ประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ผมปลูกลงไปจนถึงวันนี้ สอง ปี ความสูงของเขาก็เกิน สอง เมตร ความสูงที่ผมต้องการจริงๆที่ต้องการให้เขาเป็นก็คือประมาณ สอง เมตร สามสิบ ถึง สอง เมตร ห้าสิบ นะครับ ผมต้องการให้มันสูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีชาดัดที่มีความสูงขนาดนี้เราจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือที่พร้อมในการตัดแต่งเขา ตอนปลูกช่วงแรกๆนะครับ ผมใช้กรรไกรตัดกิ่งที่มีความยาวประมาณ ยี่สิบ นิ้ว หรือประมาณเท่าแขนเนี่ยครับ แล้วผมก็ตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยจนวันหนึ่งผมก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าเกิดมันสูงกว่านี้ ผมก็คงจะต้องปีนเก้าอี้ตัดหรือหาบันไดมากว่าจะตัดเสร็จมันใช้เวลานานมากๆ นานพอสมควรเลย ผมก็เลยเลือกที่จะเอา เครื่องตัดที่มีความยาวมากกว่า เพื่อมาตัดชาดัดพวกนี้ครับ การตัดแต่งกิ่งชาดัดของผมวันนี้ ผมก็จะตัดพวกที่มันเกินออกมาถึงถนนอย่างเงี้ยครับ จากที่มันเป็นรั้วก็จะค่อยๆตัดออกเล็มออก ให้พวกใบที่มันชี้พวกนี้ครับหายไปให้ความเรียบความตรงให้เท่ากับถนนเหมือนอย่างข้างหลังผมนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีแนวถนนอยู่ ผมต้องการให้มันเรียบตามแนวถนนไป เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูครับว่าผมตัดยังไง ข้อดีอย่างแรกของเครื่องตัดลักษณะแบบนี้เขาจะสามารถปรับหัวตัดได้นะครับ ว่าจะเป็นแนวตรง แนวเฉียง หรือว่าแนวเฉียงกว่านี้ หรือว่าแนวแทบจะตรง หักศอกแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ระยะนี้ตรงนี้ผมจะใช้ลักษณะเป็นแบบแนวตรงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจากการตัดเมื่อกี้นะครับผมใช้แนวตัดเป็นแนวตรงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาผมยืนตัด ผมจะต้องยืนขนานแนวรั้วหรือแนวถนนที่ผมต้องการจะตัดให้เป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นผมจะต้องถือเครื่องแล้วก็ยืนลักษณะที่เป็นแนวตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆลักษณะที่เป็นแนวตรงแบบนี้ แต่ ข้อดีของเครื่องตัวนี้เราสามารถปรับหัวดึงกลับมาด้านหลังได้แบบนี้ นะครับพอหัวเขาจะตรงมาแบบนี้แล้วก็เอียงไปด้านหลังแบบนี้ทำให้เราสามารถตัดได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องยืนขนานกับถนนหรือขนานกับรั้วของเราครับ จุดพิจารณาของเครื่องตัดชนิดนี้ก็คือความหนัก คือน้ำหนักของมันน้ำหนักเครื่องชนิดนี้ผมว่ามีไม่น้อยกว่าเจ็ดกิโลเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลด้านข้างให้ทุกท่านประกอบการตัดสินใจนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเครื่องนี้ มีน้ำหนักที่ เยอะ สำหรับคนที่ ไม่ชอบถืออะไรหนักๆนานๆนะครับผมไม่ค่อยแนะนำเครื่องนี้เลยแต่ถ้าเกิดท่านสามารถ ใช้เครื่องนี้ได้ท่านสามารถถือของหนักหรือว่าออกแรงสักหน่อยการตัดพุ่มไม้นะครับการตัดชาดัดหรือพุ่มไม้ชนิดอื่นๆที่เป็นที่สูงจะทำงานได้ง่ายมากและท่านจะรู้สึกว่าการประหยัดเวลานี่มันดีมากๆเลย และนี่นะครับก็คือชาดัดที่ผมตัดเสร็จแล้วทุกท่านจะเห็นได้ว่าผมทำให้มันเป็นแนวรั้ว นะครับมีความสูงประมาณสองเมตร หรืออ่าหรืออาจจะสูงถึงสองเมตรสามสิบต้องลองวัดดูอีกทีนึง ผมก็จะทำเป็นแนวรั้วนะครับ จากหน้าบ้านของผมขยับขยับขยับมาแล้วก็จะแบ่งพื้นที่ไว้สำหรับเป็นสวนหลังจากนั้นก็ จะทำตามแนวรั้วเข้าไปข้างในส่วนในสวน นี่ก็จะเป็นชาดัดเหมือนกันทาง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น ชาดัด นะครับเรียงมาจากหลังบ้านค่อยๆเรียงตามมา ลักษณะนี้อ้อมนะครับบังเป็นรั้วของสวนของผมไว้แบบนี้เลยถ้าเกิดถ้าเกิดทุกท่านนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบความเป็นส่วนตัวแต่ยังชอบต้นไม้เขียวๆอยู่ชาดัดก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถ ลองนำไปใช้ได้ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าการปลูกชาดัดเพื่อเป็นรั้วบ้านและการตกแต่งรักษานี้ถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์ที่เหมาะสมเรามีแรงเพียงพอที่จะทำการดูแลนี้ไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะครับส่วนสนามบ้านของผมตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงนิดๆถ้าเกิดเราใช้เครื่องตัดที่มีความยาวถ้าเกิดเป็นแบบสั้นอาจจะใช้เวลาหน่อยเพราะเราอาจจะต้องปีนบันไดหรือปีนเก้าอี้ขึ้นไปเพื่อจะไปตัดและอาจจะเกิด ความเป็นอันตรายได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับกรุณากดไลค์กดติดตามแล้วก็ดูวิดีโอของผมดูวิดีโออื่นที่ผมได้แนะนำเกี่ยวกับเครื่องมือหรือสนามหญ้านะครับถ้าเพื่อนคนไหนอยากให้ผมรีวิวอุปกรณ์ตัวไหนที่ผมใช้กรุณาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมจะได้รีวิวที่เป็นรีวิวจริงๆนะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์จากที่ใดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น เครื่องมือที่ผมใช้ผมซื้อมาใช้เองและก็อันไหนดีผมก็บอกต่อไปขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูแลสนามหญ้าและสวนของท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่กับช่อง Mod Mows นะครับสนามหญ้าและการดูแลสวนจากภูกระดึงจังหวัดเลยครับ